ท่านกำลังฟัง Thossaporn's Story Podcast สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thossaporn's Story Podcast นะครับ ก็สำหรับวันนี้ มาถึงปลายปี ตอนนี้ก็ขึ้นต้นเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ เรียกว่าปีนี้ก็มีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวนะครับ ก็หลายๆคนก็อาจจะประสบปัญหากับวิกฤตการณ์ต่างๆ หลายคนก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนวิถีการใช้ชีวิตต่างๆ อันเนื่องมาจากว่าสภาวะที่การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ตอนนี้ก็ จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ไม่หายไปนะครับ พวกเราทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไทยหรือว่าจะอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นหรือว่าประเทศใดๆก็คงจะต้อง มีการปรับตัวเองเพื่อรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในองค์กรต่างๆไปเอ่อไปตั้งแต่ในระดับของเอ่อในระดับของภาคธุรกิจนะครับ รวมไปถึงระดับของทาง ระดับประเทศอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมีการจัดมาตรการรองรับต่างๆนะครับ ถึงแม้ว่ามาตรการต่างๆมันจะมีออกมาตอนนี้ ก็ยังไม่อาจที่จะเรียกว่าต้านทานได้มากมายขนาดนั้น แต่ว่าทุกๆคนก็ยังคงจะต้องใช้ชีวิตกันต่อไปนะครับ ในเรื่องของหน้าที่การงานเศรษฐกิจต่างๆก็ยังต้องพยายามให้มันหมุนเวียนต่อไปเพื่อที่จะให้ทุกคนสามารถดำรงชีวิตได้อย่างไม่ผิดปกติไปมากนักนะครับ คราวนี้ในเรื่องของการเรียนของหนุ่ยเนี่ยก็ตั้งแต่ที่เล่าตามพอดแคสต์หรือว่าเล่าให้ฟังตาม Nui san in Tokyo ต่างๆเนี่ยมันก็เรียกว่าในญี่ปุ่นมันก็มีการสวิงขึ้นลงอย่างเงี้ยมาตอนนี้ก็เข้าสู่เวฟที่สามนะครับคลื่นลูกที่สามก็คือค่อนข้างที่จะหนักมากนะครับอย่างเช่นเมื่อวานนี้ก็มียอดผู้ติดเชื้อเนี่ยก็คือเป็นพีคประมาณเกือบหกร้อยคนเลยทีเดียวนะครับยอดรวมทั้งประเทศก็สูงมากๆเช่นกันนะเนื่องจากว่าตอนนี้ก็เป็นฤดูที่เข้าสู่ฤดูหนาวเนาะแล้วก็เอ่อ เรียกว่าอุณหภูมิมันก็อยู่ระดับแบบห้าองศาหกองศาคือเลขตัวเดียวนะครับก็จะไม่ได้ขึ้นไปจากเลขตัวเดียวมากนักมันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยก็มีเรียกว่าภูมิต้านทานค่อนข้างที่จะอาจจะปรับตัวไม่ทันนะครับเรียกว่าอาการเป็นหวัดก็มาได้ง่ายนะครับหรือว่าคนที่เรื่องของโควิดอะไรพวกนี้มันก็จะแพร่ได้ง่ายด้วยเช่นกันนะครับบวกอีกประการหนึ่งก็คือทุกคนสามารถที่จะไปเที่ยวได้ตามปกติแล้วนะครับมันก็แตกต่างจาก ช่วงสภาวะก่อนหน้าที่หลายๆคนพยายามเก็บตัวอยู่ที่บ้าน หลายๆคนพยายามมีการ work from home อะไรอย่างเงี้ย ด้วยวัฒนธรรมญี่ปุ่นก็มีหลายบริษัทหลายอย่างมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยก็ยังเอ่ออนุญาตให้นักศึกษาสามารถที่จะเข้าไปทำแลบได้อย่างตลอดเวลา ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนทุกๆคนก็จะใช้ชีวิตกันใกล้เคียงกับปกติมากๆนะครับ ก็เลยยังไงก็ต้องรักษาสุขภาพ แล้วก็พยายามที่จะทำร่างกายให้อบอุ่น ทำร่างกายให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะครับ ในการใช้ชีวิตต่อไปเนาะ ก็สำหรับ เอ่อ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาของหนุ่ยก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่หนักหน่วงอยู่พอสมควรนะครับ ก็มีการทดลองอยู่ตลอดเวลา แล้วก็การ weekly meeting ในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยเป็นผลที่ดีมากนักนะครับ หลายคนก็อาจจะนึกว่าแบบ เอ้ย หนุ่ยน่าจะแบบเป็นคนที่เทพประมาณนึงนะ เอ่อ เรียนจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาด้วยใช่ไหม มันก็ เอาจริงอ่ะ มันก็มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แต่ละคนมันก็จะมีอุปสรรค ของแต่ละคนไม่ว่าอย่างเพื่อนในวัยเดียวกันกับหนุ่ยเท่าที่เห็นหลายๆคนก็จะมีปัญหาในที่ทำงานบ้างละ มีปัญหากับอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน มีปัญหากับงานที่กำลังทำอยู่ ซึ่งแต่ละคนมันก็จะมีปัญหาแต่ละอย่างที่แตกต่างกันไป ซึ่งหนุ่ยก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของชีวิตที่ทุกคนน่าจะต้องเจอนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะเจอมากเจอน้อย หรือว่าบางคนอาจจะมีภูมิคุ้มกันในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆนั้นมันก็ค่อนข้างแตกต่างกัน อย่างตัวหนุ่ยเองหนุ่ยก็ถือว่า เอ่อ โดย โดยการประเมินของตัวเองเนี่ยก็คิดว่าเป็นคนที่สามารถควบคุมนะครับในเรื่องของสภาวะอารมณ์ของตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะ แต่เมื่อก่อนนี้อาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ได้ แต่เดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับ แต่อย่างไรก็ดีสมมุติว่าเรามีแบบ คำบางคำที่สมมติอาจารย์คอมเมนต์มาแล้วมันมากระทบ หรือว่าได้รับคำพูดที่อาจจะไม่ค่อยแบบแฮปปี้มากนักอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราก็อาจจะมีความตึงเครียดที่เกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่ง แต่ว่าพูดไปแล้วเนี่ยมัน เราก็ไม่ได้ เรียกว่าใช้ชีวิตกันแบบอยู่คนเดียวมากนัก เราก็ยังมีเพื่อน เรายังมีใครหลายๆคนที่ให้เราได้สามารถพูดระบายออกไป หรือว่าให้หลายๆคนได้แบบให้คำปรึกษา หรือว่าแบบรับฟังในสิ่งที่เราอาจจะอัดอั้นตันใจนะ อย่างเช่นพ่อแม่อ่ะก็สามารถที่จะพูดคุยได้อย่างตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ หรือว่าครูบาอาจารย์ที่แบบทั้งที่ประเทศไทยอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะให้คำปรึกษาต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ หลายคนก็มีคนถามเข้ามาหาหน่วยเยอะว่า สมมุติว่าเวลาเกิดความเครียด แล้วยิ่งมาอยู่ต่างแดนอย่างนี้ด้วย แล้วก็เกิดแบบมีเรื่องกระทบจิตใจ แล้วก็เกิดความเครียดขึ้นมานี้จะทำอย่างไรนะครับ หนุ่ยก็เอาจริงๆแล้วส่วนใหญ่หนุ่ยก็จะมักจะแบบ พยายามให้ตัวเองอยู่กับปัจจุบันมากที่สุด เหมือนว่าพอสมมุติว่าเรื่องที่แบบทำให้เราเครียดมามากระทบจิตใจเราละ มันอาจจะมีการสวิงบ้างในช่วงนั้น มันอาจจะเป็นแบบ ไดนามิกบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องหากิจกรรมอย่างอื่นทำ พยายามเปลี่ยน พยายามตัดอารมณ์ในช่วงนั้น แล้วก็พยายาม ฟื้นฟูก่อนอื่นเราต้องกลับมา recovery ตัวเองก่อน เราต้องมาฟื้นฟูตัวจิตใจของเราให้มันให้มันมีกำลังใจขึ้นมาในการทำอะไรต่างๆ อาจจะหาอย่างอื่นทำไปก่อน เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ค่อยกลับมานั่งพิจารณาดูดีๆนะครับ บางเรื่องอย่างเช่นการคอมเมนต์หรือว่าจากเจ้านายก็ดีแหละ หรือจากอาจารย์ก็ดีแหละ ใช่ไหม มันอาจจะมีคำพูดที่เอ่อดีบ้างไม่ดีบ้าง มันอาจจะเป็นคอมเมนต์ที่อาจจะเป็นประโยชน์มากๆ หรือบางคอมเมนต์อาจจะเป็นอะไรที่มาเรียกว่ามากระทบจิตใจเราเฉยๆเนี่ย เราก็อาจจะต้องมาคัดกรอง เราอาจจะต้องมาคัดแยกแล้วก็หยิบในส่วนที่ดีเพื่อที่เราจะมาปรับปรุงในส่วนต่างๆของเราต่อไป อันนี้มันก็เป็นเรื่องของการจัดการในสภาวะอารมณ์ต่างๆของตัวเองด้วยนะครับ ถามว่ามันเป็นเรื่องยากไหม มันก็อาจจะยาก แต่ว่าทุกคนสามารถฝึกฝนกันได้ แล้วก็ถ้าหากว่าเราทำได้เนี่ย หนุ่ยคิดว่าในการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตในอนาคต มันก็น่าจะมีแต่ เรื่องที่ เรียกว่า เราสามารถที่จะไปต่อได้ หรือว่าเราจะแบบไม่ไปจมกับความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่นตัวหนุ่ยเองเนี่ย บางทีเออมันมีความเครียดเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็แบบมันทั้งมันก็ไม่ได้เครียดอย่างเดียว มันก็มีความกังวล มันมีความกดดันตัวเองด้วยนะครับ ว่าแบบเราก็ด้วยความที่เมื่อก่อนนี้เราก็เป็นคนที่ระดับ เอาพูดตรงๆก็คือมันเป็นระดับท็อปในระดับหนึ่งอะเนาะ เราก็ค่อนข้างมีความมั่นใจว่าเฮ้ยเราต้องทำได้ดิอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่พอมันมีเรื่องแบบคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ย มันก็อาจจะทำให้เราแบบ เฮ้ย เรา เราเก่งจริงหรือเปล่านะ เรา มันอาจจะมีความสงสัยในตัวเองเกิดขึ้นนะ หนุ่ยก็ถามอาจารย์ ที่ปรึกษาของหนุ่ยที่ ที่ตอนที่หนุ่ยเรียนที่ไทยนะครับ ซึ่งอันนี้หนุ่ยก็อยากจะมาแชร์กับทุกคนมาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์มาก ก็ต้องขออนุญาตอาจารย์ด้วยนะครับ อาจารย์แกบอกว่า เออ แกบอกว่าการเรียนในระดับแบบไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ขึ้นไปถึงปริญญาโทหรือปริญญาเอกอย่างเงี้ย การเรียน พี เอช ดี เนี่ย เปรียบได้กับการวิ่งมาราธอนนะครับ ซึ่งมันเป็นการวิ่งที่แบบเป็นระยะระยะทางที่มันยาวไกลมาก นะครับ อาจารย์จึงคิดว่าสิ่งที่พอจะช่วยเราได้ก็คืออาจจะหากิจกรรมต่างๆพิเศษทำนะครับ กิจกรรมที่เจอผู้คนมากยิ่งดีนะครับ การออกไปเจอพบกับผู้คนต่างๆ เรา ออกไปเนี่ยเราได้เรียนรู้นะ เราจะพบว่าไม่ได้มีแต่เราที่เป็นคนที่มีอุปสรรคในชีวิต แต่ยังมีคนอื่นๆอีกมากมายที่มีอุปสรรคเกิดขึ้นในชีวิตของแต่ละคน บ่อยครั้งที่อาจารย์ท่านได้รับกำลังใจนะครับ จากคนที่ไม่ได้รู้จักกันเลยนะครับ ได้รับกำลังใจจากรอยยิ้มก็ดี หรือว่าได้รับกำลังใจจากการแชร์ประสบการณ์ก็ดี อย่างเช่นหนุ่ยในทุกๆสัปดาห์หนุ่ยก็พยายามที่จะมานอกจากที่จะบันทึกเก็บไว้ให้ตัวเองได้รับฟังในอนาคตแบบอาจจะได้มาย้อนฟังดูแล้วว่าสภาวะของตัวเองในแต่ละช่วงเป็นอย่างไร แต่ว่านอกจากการที่เล่าเก็บไว้ให้ตัวเองฟังแล้วเนี่ย เอามาลงก็สามารถที่จะเอามาบอกเพื่อนๆได้ เพื่อนๆอาจจะได้เห็นในมุมมองที่แตกต่างจาก หลายๆคนที่เขาอาจจะแบบไปขมวดปมตอนสุดท้ายเรียบร้อยแล้วว่า ชีวิตของเขาผ่านการเรียนปริญญาเอก ปริญญาโทอะไรต่างๆมาเนี่ย แล้วก็สำเร็จแล้วก็ตอนนี้ได้ทำอะไรอย่างไร แต่ของหนุ่ยนี่ก็อาจจะ พิเศษหน่อยตรงที่ว่าการอัดพอดแคสต์ของหนุ่ยมันก็เหมือนเป็นไดอารี่อันหนึ่งที่ว่าเราก็ไม่ได้มีแต่เรียกว่าความสุขสุดๆในชีวิตอย่างเดียวในการที่ออกมาเรียนต่อต่างประเทศ หนทางมันไม่ได้ราบรื่นไปซะทั้งหมด มันก็อาจจะมีอุปสรรค มันก็อาจจะมีความเครียดความกังวลเกิดขึ้นนะ มันก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราเรียนได้จบ สมมติว่าเราจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งตอนปริญญาตรีมา แล้วทุกอย่างมันจะราบรื่น smooth ราบเรียบตลอดเวลา นะครับ ก็อาจารย์เขาก็เลยบอกว่าเรื่องของ กำลังใจเนี่ยมันเกิดจากภายใน แต่จะมีจุดที่ทำให้เราเกิดกำลังใจจากภายนอก และก็มีแรงบันดาลใจ อาจารย์ก็เลยแนะนำหลายๆอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆเนาะ อาจารย์บอกว่าไปปีนเขา ไปดูน้ำตก ไปดูกีฬา ไปนั่งรถไฟ ไปสัมผัสธรรมชาติ ไปเอาเหงื่อออก ไปออกกำลังกาย ไปแช่น้ำอุ่น ไปเล่นหิมะ ไปชมดอกไม้ ไปจิบชา อาจารย์ก็บอกว่าเราหนุ่ยเองเนี่ยอาจจะพบแรงบันดาลใจจากเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งอาจารย์ก็เอาใจช่วยในส่วนตรงนี้เนาะ อาจารย์บอกว่าการวิ่งมาราธอนครั้งนี้เนี่ยมันยาวไกล มันอาจจะมีช่วงที่เราเจอแดดแรง เราอาจจะหมดแรง เราอาจจะมีช่วงที่ขึ้นเนิน อาจจะมีอุปสรรค อยากจะหยุด อยากจะพอ อาจจะมีทางโค้ง อาจจะมีหลุมบ่อ อาจารย์บอกว่าให้เราบอกตัวเองไว้ว่าไม่ว่าจะไปเจออะไรก็ตาม ให้เรา เราอ่ะจะต้องไปถึงเส้นชัยให้ได้นะครับ จงเชื่อมั่นแล้วก็จงรู้ไว้เสมอว่าเราทำได้ แม้จะมีบางช่วงที่เราไม่ได้เชื่อมั่น ในตัวเอง เราอาจจะมีความสงสัยในตัวเอง แต่อย่าทำให้ความรู้สึกเหล่านั้นทำให้เรายอมแพ้แล้วก็หยุดทำมันในตอนนั้นนะครับ อาจารย์บอกว่า keep going keep fighting โอ้คำแบบนี้แบบ พอได้ฟังปุ๊บแล้วก็รู้สึกว่า เออ เรายังต้อง มีอะไรที่จะต้องทำอีกเยอะในอนาคตนะเราก็ กำลังใจของเราเนี่ยยังไม่หมดแค่นี้แน่นอนนะครับซึ่งหนุ่ยก็คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะช่วงนี้นะเพื่อนที่รุ่นรุ่นราวคราวเดียวกันกับหนุ่ยเนี่ยหนุ่ยก็ติดตามดูแบบตามในโซเชียลสตอรี่ ไอ จี อะไรต่างๆล้วนแล้วแต่ก็มีคนที่แฮปปี้ดีก็มีนะครับคนที่รู้สึกกำลังมีความทุกข์กับหน้าที่การงานหรือว่าการเรียนก็มีนะครับก็ หลายๆคนก็ได้แลกเปลี่ยนในกำลังใจกันนะครับเดี๋ยวก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหนุ่ยเองหรือว่าคนที่มารับชม YouTube ของหนุ่ยหรือว่าพอดแคสต์ของหนุ่ยเนี่ยก็ต้อง ขอส่งกำลังใจให้รัวๆเลยแล้วกันนะครับ ก็คิดว่าการอัดพอดแคสต์ครั้งนี้ก็ น่าจะประมาณนี้เนาะก็เหมือนเป็นการแชร์โมเมนต์อารมณ์รวมถึงในเรื่องของการขอคำปรึกษาจากอาจารย์แล้วก็ได้คำปรึกษาดีๆหนุ่ยก็เลยเอามาแชร์ต่อเพื่อนๆให้รับฟังกันนะครับ อ้อแล้วก็ถึงแม้ว่าในสัปดาห์ที่แล้ว weekly meeting มันอาจจะแบบโอ้ไม่ค่อยดีมากนักนะ meeting กันไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่ว่า ก็ยังมีเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งอ่าก็คือหนุ่ยจะได้รับโอกาสในการที่จะไปเอ่อ international conference นะครับไม่แน่ใจว่าเป็น international conference หรือเปล่าแต่ว่ามันจัดโดยเอ่อ organization ของทางญี่ปุ่นนะครับ ก็ประมาณช่วงเดือนมีนาคมปีหน้านะแต่ว่าการสมัครเนี่ยก็ต้องสมัครภายในเดือนนี้แหละนะครับซึ่ง deadline การสมัครมันก็จะอยู่ประมาณช่วงยี่สิบธันวาคมเพราะฉะนั้นช่วงนี้หนุ่ยก็จะค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงนะก็งานต่างๆอะไรพวกนี้แล้วก็ จะต้องเคลียร์ให้จบภายในเดือนนี้ภายในก่อนวันที่ยี่สิบธันวาเนี่ยมันก็จะต้องมีความคืบคืบหน้าในระดับหนึ่งนะครับในการที่จะ apply ในการที่จะสมัครเข้าไปในการ ไปประชุมวิชาการในส่วนตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการทำคลิปของหนุ่ยเนี่ยอาจจะ เรียกว่ากระตุกกระตักแบบอาจจะมีช่วงที่ไม่ได้ทำบ้างเว้นระยะบ้างอะไรอย่างนี้ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้นะจุดๆนี้เลยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะถ้าหากว่ามีเวลามีโอกาสหรือว่ามีคลิปวิดีโออะไรที่แบบว่าไม่ต้องตัดต่ออะไรมากหน่อยก็จะพยายามลงมาให้เพื่อนๆได้ดูกันถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆต่อไปนะครับ ก็สำหรับเดือนธันวาคมนี้เดี๋ยวมันก็จะมีวันหยุดนะช่วงวันที่ประมาณยี่สิบห้าเนี่ยหน่อยก็จะมีเหมือนเป็น Big Cleaning ที่ lab แล้วก็เอ่อนอกจากนี้ก็จะมีการที่จะไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กินเลี้ยงอ่ามันก็จะเป็นปาร์ตี้แต่เป็นปาร์ตี้ย่อมๆเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปปาร์ตี้แบบเหมือนเมื่อก่อนได้มันอ่ามันก็มีความเสี่ยงหลายๆคนก็ผู้ปกครองก็อาจจะแบบไม่ได้สบายใจมากนะที่จะให้เด็กๆไปแบบ ในที่ที่มีคนชุกชุมอะไรอย่างนี้อ่ะก็เลยแบบว่าอาจจะมีปาร์ตี้เล็กๆนะส่งท้ายปีเก่านะครับแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ในส่วนของ เอ่อวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เป็นต้นไปอะไรเงี้ยก็จะเป็นวันหยุดยาวนะครับ ก็คิดว่าคนที่อยู่ในญี่ปุ่นเองเนี่ยก็คงจดจ่อคนที่อยู่ในไทยเองก็คงจดจ่อเหมือนกันนะครับ ที่จะได้รับวันหยุดตรงนั้นนะ ก็มาลุยในช่วงเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบ นี้ไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับ พอดแคสต์นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ episode หน้านะครับ ใน ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Google Podcast Anchor Spotify หรือว่าใน YouTube นะครับ ถ้าหากว่าใครอยากจะติดตามรับชมอะไรต่างๆที่อัปเดตนะครับ ก็สามารถที่จะไปกด Subscribe ในช่องทางต่างๆ รวมถึง YouTube ของหนุ่ยได้นะครับ ตอนนี้ก็จะครบ หนึ่งพัน Subscribe แล้วนะครับ ก็เข้าไปช่วยกดเป็นกำลังใจให้กันหนุ่ยกันละกันนะครับ โอเคสำหรับ episode นี้ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย